ไปแล้วเขาไปแล้วหนูก็ไม่รู้จะอยู่ทำไม หนูคงจะต้องลานะพี่แบงค์
ตั้งสติก่อนแล้วก็ จะได้รู้ว่าจะจัดการยังไง
แต่หนูก็ยังทำใจไม่ได้ขาดเขาไม่ได้จริงๆผู้ชายคนนี้
ไม่เป็น ทำไมอ่ะ
หนูรักเขามา20 กว่าปีอยู่ด้วยกันมาแต่งหน้าด้วยกันมานั่งไลฟ์สดคู่กันหนูอึดอัดที่หนูจะพูดว่าหนูเป็นอะไรกับเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเขาเข้าใจ
เข้าใจหนูนะหนูโดนกระทำ
เขาดีใช่ไหมล่ะพีเอสอ่ะ
อะไรนะ
เขาดีไหมล่ะ
อีกมุมหนึ่งเขาก็ดี อีกมุมหนึ่งเขาก็อารมณ์ร้อน จะอยู่กับเขาก็ต้องดูอารมณ์เขา
แล้วก็
ต้องเข้าอารมณ์กับเขาให้ถูกไม่งั้นเราก็ไม่ได้
ไม่ได้คุยกับเขาเหรอ
ไม่ได้อยู่กินกับเขา
อ๋อ
เรื่องนี้หนูก็ปิดตะป๊อกมานาน พ่อยังไม่รู้หนูอยากจะรบกวนหัวหน้าอย่าไปพูดกับเขานะ กลัวคุณพ่อหนูเสียใจ
อืม ใจเย็น
ไม่อยากให้เรื่องคุณพ่อ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องกลัวพ่อเสียพ่อมึงก็เป็น เขาก็ปิดมึงมานาน
อย่ามายุ่งกับครอบครัวกูเลยมึงอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนูไปแล้วนะ
ร้องไห้
ยังไม่ทันคืนสองเลยมึงแห้งแล้ว
นี่ผู้หญิงที่วิ่งผ่านเราไปนั่นขวัญชนกนะ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ลองเรียกก่อนเธอเธอจ๋า
พ่อจ๋าเอ้ย
จ๋า เอ็ดไม่ได้ไปทางโน้น
ไม่ไปทางโน้น ไปทางโน้นโน้น
เขาไปทางโน้นใช่ไหม
ใช่ออกทางนี้ออกทางนี้
หนูจะทำใจได้ยังไงขาดเขาไป
ฮะ
หนูจะทำใจยังไงหนูขาดเขาไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ทะเลไง
คังคู่ใบอะไรนะ
ขาดเข้าไปจะทำยังไง ทะเลไงเดินลงไปเลย
ยังทำใจไม่ได้แต่หนูก็คิดนะถ้าเกิดเขาไปครั้งนี้เขาไปจริงๆหนูจะต้องหาผู้ชายใหม่มาดามใจหนู
จะรีบหาขนาดนั้นเลยเหรอ
มันขาดไม่ได้ เพื่อมารักษาแผลใจ
อ่าฮะ
รักษาแผลที่หน้าก่อนนะ ท่าทางจะเป็นเยอะ
โอ้หนูขอโทษเขานะ แต่หนูก็มีเรื่องจะปรึกษานะ
ทำไม
เพราะว่าหนู คืนนี้หนูจะนอนกับใครอะ
นอนกับพ่อ
ก็มากับเขา
นอนกับพ่อคืนนี้กับพ่อไปกัน
ไม่ได้พ่อก็คือพ่อก็อยากนอนกับผู้ชาย แต่ว่าพี่แบงค์นอนกับใครคืนนี้ อยากจะไปดิ้งกับพี่แบงค์เพื่อ
แล้ว อะไรนะไม่พูดใส่ไมค์อ่ะ
หนูเจ็บใจ อยากจะมีคนเช็ดน้ำตา มึงเป็นอะไรเนี่ยอีเต๋า
อะไร
กูจะคุยกับหัวหน้า
เดี๋ยวให้มึงโดนตัวเขา
กูก็คุยกูปรึกษาเขากูอกหักมา
ไม่ต้องปึก
เอาแล้วมึงเป็นอะไรมึงเดือดร้อนอะไรล่ะมึงไปกับพี่ได้ไหมคืนนี้
ไปไหนเล่าก็คืนนี้ก็เล่นที่นี่ตั้ง5 คืน
ก็ไม่รู้พี่แบงค์นอนไหนหนูก็นอนนั่น มึงเป็นอะไรมากหรือเปล่ามึงอ่ะ
ไม่ชอบ
มึงจะไม่ชอบเรื่องอะไรกูคุยกับเขามึงเป็นอะไรกับเขาล่ะ
เรื่องกู
อย่าบอกนะอีโน
ใช่ท้องอืดพอดี
ไม่ใช่หมายถึงกูเรียกมึงอีโน มึงกับเขาจริงปะเนี่ย มึงเป็นอะไรอ่ะ แล้วมึงเป็นอะไรกับเขากูอยากรู้ นานยังเธอ มึงรู้กันสองคนกูไม่รู้เฮียอะไรเลยเนี่ย พูดกับกูสิ
พูดทำไมกูเก็บเป็นความลับอยู่
จริงปะเนี่ยเธอ
ซึ่งยังเก็บกับของเป็นความลับได้เลย
โอ้ยไม่รับแล้วตอนนี้โป๊แตกแล้ว
ฮะ
จริง
จริงปะ
อืม
โป๊แตกเหรอ
เออ สัมพันธภาพโลหิต
ร้อนมาขอซดหน่อย โป๊แตก
นี่อีโนกูจริงจังปัญหาชีวิตคู่
เหรอ
กูทะเลาะกันบ่อยมากพักเนี้ย
จริงอ่ะ
ไม่รู้เอาอารมณ์เขาไม่ถูก
ศาลตั้งตรงไหนศาลตั้งตรงไหน
มึงคุยเรื่องอะไรกับกูเนี่ย
เอ้าก็ทะเลาะกันบ่อยอ่ะกูจะได้ดูว่าฮวงจุ้ยที่บ้านเป็นไง
ช่วย
กูมีปัญหาชีวิตคู่ความรักกูจะไปดูที่บ้านกูทำไมล่ะ
เอ้าก็เผื่อว่าผีบ้านผีเรือนเขาไม่ถูกต้อง
ไม่ได้เกี่ยวกัน กูอยู่คอนโด จริตมึงนี่น่าตบนะ
กูไขว่ห้าง
เป็นไงมั้งเธอมึงกับเขาอะ
ฮะ
เป็นไงมั้ง
ตดเหมือนไม่ตด
ยังไงว่าเธอตดเหมือนไม่ตดอะ
ตดดังแดะ
มันนั่งทับเบาะหรือเปล่ามันเลยเรื่องอย่างนั้นถ้าเวลาเบาะหนังก็มัน
แล้วมึงเป็นไงมั่ง
โอ้ยกูไม่อยากพูดมึงเห็นเงียบๆไงนะทองหล่ออะซาดิส
เหรอ
ท้องหล่อ
ยังไงอ่ะ
ทองหล่อกูเรียกเขาทองหล่อ
ทำไมต้องหล่อ
เอาสัก พูดรักกันกูเรียกทองหล่อ ส่วนเขาก็เรียกกูอาทิตยา ไม่มีใครรู้
แรกๆเป็นไงแรกๆเป็นไงบ้าง
ใหม่ๆนะแบบเธอตดดัง
โอ้ยเหมือนงูจะฉกเลยเนาะ
เอามันใหม่ไงเธอ20 ปีแล้ว
อืม แล้วเดี๋ยวนี้อะ ออกเหม็น
อาทิตยาเธอเป็นอะไร
กูเพิ่งตื่นเมื่อกี้
อาทิตยา
ทำไม
ไปอมยาไป
ไปแล้วไปทำหาก่อน
เดี๋ยว
ไม่ดูแลตัวเองเลย
เธอ
เธอจ๋า
จ้า
เธอจ๋า
เธอ